สวัสดีครับมาพบกับครับพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม 2566 นะครับเราก็มาแลกกันว่านะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งออกของบ้านเราเนี่ยมีสภาพอากาศเป็นปรือนะครับ เริ่มจากภาพพื้นที่อากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นตัวมวลอากาศเย็นนะครับยังคงปกคลุมอยู่ทางด้านของประเทศไทยตอนบนก็มีเริ่มที่ อ่อนกำลังลงไปนะครับแล้วก็ตัวที่แผ่เสริมลงมาเนี่ยก็ยังคงมีได้อยู่เรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้มีกำลังแรงแต่อย่างใดนะครับส่วนอิทธิพลจากตัวลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ในพื้นที่ของอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันนะครับ เราก็เห็นเป็นตัวย่อมความกดอากาศต่ำนะครับอยู่บริเวณชายฝั่งของ ตะวันออกของประเทศมาเลเซียนะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมช่วงเช้าวันนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้เราเนี่ยเมฆค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับทำให้ท้องฟ้าในช่วงเช้าวันนี้ค่อนข้างเยอะปลอดโปร่งนะครับ พอเรามาดูภาพเรดาร์ตัวอากาศชุมพรนะครับก็ยังไม่เห็นกลุ่มฝนนะครับในพื้นที่ของภาคใต้ตอนบนนะครับ ในส่วนของภาพเรดาร์ตัวอากาศสทิงฟ้าจังหวัดสงขลานะครับที่เวลาตี 9นะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับกำลังปานกลางถึงแรงนะครับอยู่บริเวณหน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสงขลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสครับมีโอกาสจะเคลื่อนตัวเข้ามาแค่ๆครับแนวชายฝั่งได้นะครับก็ต้องระมัดระวังอันตรายที่มาจากฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงไว้ด้วยครับในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ สำหรับรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วว่าครับวัดได้ 34.1 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะครับวัดได้ 21.2 องศาเซลเซียสนะครับที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ในส่วนของรายงานปริมาณฝนสถานี24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7วันเช้าและว่าถึงที่7วันเช้าวันนี้ก็ยังคงมีฝนเป็นบางพื้นที่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยฝนก็เริ่มที่จะ น้อยลงค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับส่วนปริมาณเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ยังฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับและฝนที่มากที่สุดเลยว่าครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับวัดได้ 19.6 มิลลิเมตรนะครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ของเราวันนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้บ้านเราเนี่ยฝนก็ยังมีเป็นบางแห่งเป็นบางพื้นที่เท่านั้นเองนะครับไม่ค่อยมากเท่าใดก็คือหลายมาแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เลยละ 40% ของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ตกต่ำแนวชายฝั่งนะครับส่วนสุราษฎร์ธานีขึ้นไปเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มค่อนข้างจะน้อยนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 22-25 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 30-34 องศาเซลเซียสนะครับ เราก็มาแลกเกี่ยวกับลักษณะคลื่นลมนะครับบริเวณอ่าวไทยตอนบนเนี่ยคือหน้าชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปเนี่ยยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วก็อยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทำให้คลื่นทะเลเนี่ยต่ำกว่า1เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเนี่ยสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างก็คือหน้าชายฝั่งตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะครับก็เป็นลมตอนออกเฉียงเหนือเช่นกันนะครับความเร็วลมก็อยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำให้คลื่นทะเลเนี่ยสูงได้ประมาณ1เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองสูงได้มากกว่า2เมตรโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาพรวมคลื่นก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับแต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อพี่น้องชาวเรือชาวประมงได้นะครับก็ให้เพิ่มความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการคาดหมายสภาพอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่นPM 2.5นะครับระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 ธันวาคม 2566 นะครับ ในบริเวณภาคใต้ฝั่งตอนบนนะครับในระยะนี้เนี่ยฝนก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30-40% ของพื้นที่นะครับทำให้ โอกาสยังมีการสะสมของฝุ่นPM 2.5 อยู่ในเกณฑ์น้อยนะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับในวันนี้กับตอนเช้าคือ 11 12 เนี่ยฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับหลังวันที่ 13 ต้นไปเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 13 14 นะครับหลังจากนั้นก็จะลดลงนะครับฝนก็ยังคงมีฝนหนักได้นะในช่วงประมาณกลางสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะครับส่วนโอกาสจะมีการสะสมของฝุ่นPM 2.5 เนี่ยอยู่ในเกณฑ์น้อยมากนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน